สวัสดีครับผมนราทร เลิศสรวิศย์ครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำคลิปวีดีโอแบบง่ายๆครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่ Play Store ก่อนนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เราต้องจำเป็นต้องใช้นะครับ ไปที่ Play Store นะครับ กดที่ Play Store ครับ และให้เราเลือกนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดคำว่าค้นหาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แอปแรกที่เราต้องใช้ก็คือแอป โฟร์แชร์ ครับ เพื่อดาวน์โหลดเพลงนะครับ กดไปที่ โฟร์แชร์ นะครับ พิมพ์มาก็ได้นะครับ โฟร์แชร์ ครับ โฟร์แชร์ ครับ กดเสร็จนะครับ ตรงนี้จะขึ้นมานะครับ ถ้าใครมีแล้วก็กดเปิดนะครับ ใครยังไม่มีก็ให้กดติดตั้งนะครับ โอเค อันนี้ผมมีแล้วผมก็กดเปิดนะครับ โอเค ดาวน์โหลดแอปไว้หนึ่งแอปแล้วนะครับ อีกแอปแอปต่อไปนะครับ ไปดูแอปใหม่นะครับ อีกแอปหนึ่งนะครับ แอปที่ต้องติดตั้งก็คือ คลิกไปที่เดิมครับ ค้นหาเหมือนเดิมนะครับ ค้นหานะครับ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า Video Show นะครับ นี่เห็นไหมครับคำนี้นะครับ Video Show นะครับ แอปนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ Video Show อ่า ถ้ามีแล้วก็กดเปิดครับ แต่ถ้ายังไม่มีก็กดติดตั้งนะครับ โอเค ตอนนี้พอเราได้แอปสองแอปมาแล้วนะครับ ให้ดูนะครับ เรามีแอปสองแอปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ โฟร์แชร์ แล้วก็ Video Show สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องเตรียมเพลงก่อนนะครับ เตรียมเพลงก่อน ให้กดไปที่ โฟร์แชร์ นี้นะครับ เลือกเพลงเราก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราต้องเข้าไปใน โฟร์แชร์ นะครับ เพื่อค้นหาเพลงที่เราต้องการครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ ให้กดลูกโลกตรงนี้นะครับ สีฟ้านะครับ กดไปเลยครับ ลูกโลกเสร็จให้กดคำว่าเพลงนะครับ กดคำว่าเพลงครับ กดไปเลยครับ เพลง กดไปที่เพลงนะครับ เราก็กดค้นหาครับ ค้นหาตรงนี้นะครับ กดค้นหาตรงนี้นะครับ กดค้นหาครับ กดค้นหา ค้นหาเพลงอะไรดีครับ เพลง อ่า อะไรเด้อ สมมุติ ผู้ชนะ โอเค ผู้ชนะเสกโลโซ กดไปที่ผู้ชนะเลยครับ ผู้ชนะเสกโลโซ โอเค จะมีเพลงเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย เราเลือกเวอร์ชันไหนก็ได้ครับ เวอร์ชันนี้นะครับ เอ็ม พี สาม นะครับ กดไปเลยครับ เอ็ม พี สาม เสร็จ และเราก็กดตรงนี้ครับ กดที่ดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดปั๊บ ระบบก็ดาวน์โหลดเพลงไว้ในเครื่องให้เรานะครับ อ่า ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เสร็จแล้วต่อไปให้เราออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเตรียม เตรียมรูปภาพครับ ไปที่แอปไหนครับ ไปที่แอปนี้ครับ แอป Video Show ครับ เข้าไปที่วิดีโอโชว์เลยครับ ตอนนี้ รอสักครู่นะครับ ระบบกำลังโหลดอยู่นะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากดตรงแก้ไขวิดีโอนะครับ แก้ไขวิดีโอนะครับ โอเค กดเข้าไปเลยครับ จะมีรูปขึ้นมานะครับ รูปอะไรก็ได้ที่เราต้องการใส่นะครับ สมมุติว่าผมเลือกรูปนะครับ รูป รูปหรือวิดีโอก็ได้นะครับ อยากใส่รูปอะไรก็ใส่นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็กดเลือกรูปได้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กี่รูปก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ โอเค สมมติว่าเราเลือกได้แล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าต่อไปครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเสร็จนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ ให้เรามาเลือกตรงคำว่าไม่นะครับ เพราะว่าบางทีมันมีธีมบางธีมที่ทำให้ตาลายนะครับ กดคำว่าไม่นะครับ แล้วให้เรากดคำว่าเสียงครับ เพื่อต้องการใส่เสียงเพลงนะครับ ถ้าต้องการใส่ข้อความก็กดตรงคำว่าแก้ไขตรงนี้นะครับ โอเค กดเสียงนะครับ กดเสียงเสร็จให้เรากดตรงเพลงครับ กดเพลงนะครับ ให้เรากดที่เพลงของฉันตรงนี้นะครับ เพลงที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เราดาวน์โหลดเพลงไหนไว้ก็เลือกเพลงนั้นครับ สมมติว่าเราดาวน์โหลดเพลงผู้ชนะ เราก็เลือกตรงเพลงผู้ชนะนะครับ กดไปเลยครับ กดเสร็จเพลงก็จะมาอยู่ เพลงก็จะมาอยู่ในนี้ครับ ต่อไปให้เราทำยังไงครับ ให้เรากดตรงคำว่าเพิ่มเพลงตรงนี้ครับ เพิ่มเพลงนะครับ ตอนนี้เราก็ได้คลิปวิดีโอดีๆ แล้วก็มีเพลงเข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปทำ YouTube ทำยังไงครับ ก็กดตรงส่งออกครับ ลองกดดูนะครับ ส่งออกครับ ส่งออกเสร็จให้ไปกดที่ YouTube นะครับ กด YouTube นะครับ แล้วกดที่ความละเอียดสูงครับ กดไปเลยครับ ความละเอียดสูง ระบบก็กำลังอัปโหลดให้เรานะครับ เข้าไปอยู่ใน YouTube ช่องของเราเลยครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังอัปโหลดนะครับ เข้าช่อง YouTube ของเรานะครับ แป๊บเดียวก็ได้นะครับ เพราะอินเทอร์เน็ตแรงมากนะครับ โอเค ระบบก็จะพาไปที่ช่อง YouTube ของเราครับ โดยอัตโนมัติครับ แล้วต่อไปเราทำยังไงต่อ ได้คลิปวิดีโอแล้วนะครับ ให้เราใส่ชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อคลิปของเรานะครับ ชื่อคลิปชื่ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ลิงก์สมัครตรงนี้ได้เลยครับ ก็เอาก๊อปก๊อปมาวางก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราให้กดใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ กดอัปโหลดตรงนี้ครับข้างบนนะครับ กดอัปโหลดครับ รอสักครู่นะครับ ระบบก็กำลังอัปโหลดอยู่นะครับ และเราสามารถแชร์ หลังจากอัปโหลดเสร็จนะครับ เราสามารถแชร์วิดีโอนี้ไปตรงไหนก็ได้นะครับ ใน ไลน์ ในเฟซ ที่ไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมแชร์ให้ดูนะครับว่าต้องทำยังไงครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ ดาวน์โหลด อัปโหลดเกือบเสร็จแล้วครับ อ่าแป๊บนึงครับ รอสักครู่นะครับ เริ่มดำเนินการแล้ว โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ อัปโหลดเสร็จเราสามารถแชร์ได้เลยครับ ก็เอาเป็นว่าเมื่อไรที่วิดีโอเราอัปโหลดเสร็จเราก็สามารถกดแชร์ได้เลยนะครับ หากใครมีข้อสงสัยอื่นใดนะครับ สอบถามทางไลน์ส่วนตัวได้นะครับ สวัสดีครับ